แต่สาเหตุที่เป็นปัจจัยทำให้ค่า บี ยู เอ็น ในร่างกายของเราสูง สวัสดีค่ะ รวี รวีภัสร์ ดิฐกรพงษ์ทวีนะคะ แต่สาเหตุที่เป็นปัจจัยทำให้ค่า บี ยู เอ็น ในร่างกายของเราสูงมีอะไรบ้าง วันนี้เรามาดูกันนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะว่าค่า บี ยู เอ็น คือค่าของเสียในร่างกายของเรา โดยที่คนปกติค่า บี ยู เอ็น จะไม่เกิน ยี่สิบ นะคะ ซึ่งการที่ค่า บี ยู เอ็น สูงมีจากหลากหลายปัจจัย วันนี้รวีก็ยกมาถึง แปด หัวข้อด้วยกัน ว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้ค่า บี ยู เอ็น ในร่างกายของเราสูงนั่นเอง หนึ่ง การทานโปรตีนมากเกินไปนะคะ โปรตีนในที่นี้ค่ะ มาจากจำพวกเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อปลา และโปรตีนจากไข่ขาวนะคะ หากเราทานมากเกินความจำเป็น ก็จะทำให้ค่า บี ยู เอ็น ในร่างกายของเราสูงนั่นเองค่ะ สอง การขาดน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราดื่มน้ำในแต่ละวันน้อยเกินไป หรือทำงานกลางแจ้งเป็นเวลานาน จนทำให้ร่างกายขาดน้ำ สูญเสียเหงื่อเยอะ และเราดื่มน้ำเข้าไปทดแทนน้อย หรืออาจจะเกิดมาจากสภาวะที่เราท้องเสียท้องร่วง จนทำให้ร่างกายขาดน้ำ และเป็นเหตุทำให้ค่า บี ยู เอ็น ในร่างกายของเราสูงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราควรปรับปริมาณในการดื่มน้ำแต่ละวันของเราให้เหมาะสม โดยน้ำดื่มในแต่ละวันที่เหมาะสมสำหรับคนทั่วไปนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรนะคะ เราไม่ควรดื่มน้ำเกินความจำเป็นต่อร่างกายนะคะ สาม การมีโรคเสื่อม โรคเสื่อมในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงโรคหัวใจ โรคไต โรคความดันโลหิตสูง รวมถึงมีสภาวะเลือดออกทางเดินอาหารด้วยนะคะ ซึ่งอาการโรคเหล่านี้นะคะ ก็จะมีผลทำให้ค่า บี ยู เอ็น ในร่างกายของเราสูงขึ้นนั่นเองค่ะ สี่ การทานหรือใช้ยาในกลุ่มสเตียรอยด์นะคะ ยากลุ่มนี้นะคะ คุณหมอจะสั่งจ่ายสำหรับผู้ป่วยที่มีสภาวะไตอักเสบนะคะ เป็นเกาต์นะคะ เนื่องจากมีกรดยูริกในร่างกายสูงมากๆ ทำให้มีอาการปวดแดงแสบนะคะ และเกิดการอักเสบในร่างกาย คุณหมอจึงจำเป็นที่จะต้องสั่งยาแก้อักเสบให้กับผู้ป่วยทานเพื่อได้รับการบรรเทาของโรคนะคะ หรือผู้ป่วยที่มีภาวะเกี่ยวกับปอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถุงลมโป่งพอง หอบหืดนะคะ ต้องมีการพ่นยาอยู่สม่ำเสมอนะคะ ซึ่งคุณหมอได้พิจารณาแล้วว่ายาในกลุ่มนี้ เวลาที่ผู้ป่วยทานเข้าไป จะส่งผลประโยชน์มากกว่าโทษสำหรับผู้ป่วยนะคะ แต่หากเมื่อเราทานแล้วและเกิดมีค่า BUN ในร่างกายสูงนะคะ รวีแนะนำควรรีบปรึกษาแพทย์นะคะ เพื่อปรับลดปริมาณในการทานหรือการใช้ยาในกลุ่มสเตียรอยด์ดังกล่าวนะคะ แต่เราไม่ควรลดหรืองดยาด้วยตัวเองนะคะ ควรที่จะปรึกษาแพทย์นะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ควรซื้อยามาทานเองนะคะ ห้า การออกกำลังกายที่หักโหมมากเกินไปนะคะ ในสภาวะของคนปกติ หากเรามีการออกกำลังกายมากเกินความจำเป็น จะทำให้ร่างกายของเราเกิดสภาวะการอักเสบขึ้น ไม่ว่าจะจากกล้ามเนื้อ ต้นขาหรือต้นแขนนะคะ ซึ่งการอักเสบต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็จะส่งผลทำให้ค่า BUN ในร่างกายของเราสูงได้เช่นกัน ยิ่งถ้าผู้ป่วยมีสภาวะของโรคไตเกิดขึ้นแล้ว ในเรื่องของการออกกำลังกาย อาจจะต้องงด หรืออาจจะออกกำลังกายในปริมาณที่เบาและพอดีสำหรับเรานะคะ หก ท่อปัสสาวะมีการอุดตันนะคะ อาจมีการอุดตันหรือการปิดกั้นจนทำให้ปัสสาวะของเราไม่สามารถไหลได้อย่างคนปกตินะคะ ซึ่งสาเหตุดังกล่าวค่ะ อาจจะเกิดมาจากนิ่วในถุงไต หรือเกิดสภาวะเนื้องอกขึ้นนะคะ ทางที่ดีควรรีบปรึกษาแพทย์ เพราะอาการเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น ก็อาจจะเป็นตัวนำทางไปสู่โรคร้ายได้นะคะ เจ็ด ตับอ่อนอักเสบนะคะ อาจมีการหลั่งเอนไซม์บกพร่องนะคะ ทำให้เหลือของเสียในร่างกายมากกว่าปกติ นั่นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ค่า BUN ในร่างกายของเราสูงขึ้นนั่นเองค่ะ แปด ไตอาจเสื่อมลงจากการที่เราใช้ยาแผนปัจจุบัน โดยที่เราไม่ได้ปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะซื้อมาทานนะคะ หรือยาจำพวกยาสมุนไพร ยาผีบอก ซึ่งยาต่างๆมีผลกระทบต่อไตทั้งสิ้นนะคะ ส่วนผลกระทบจะเกิดมากขึ้นหรือน้อย ขึ้นอยู่กับสภาวะร่างกายของผู้ป่วยนะคะ ว่าณตอนนั้นไตของผู้ป่วยยังทำงานได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่า หรือไตของผู้ป่วยเริ่มเสื่อมลงแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูจากผลเลือดนะคะ เพื่อที่จะมาแปลงและปรับใช้กับชีวิตตัวเองนะคะดังนั้น แปด สาเหตุที่ทำให้ค่า BUN ในร่างกายของเราสูงเกินไป เมื่อเราได้รับผลเลือดมาแล้ว เราควรพิจารณาตัวเองนะคะ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร เพื่อที่เราจะได้ดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้อง และทำให้ค่า BUN ของเรากลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะคะ สำหรับวันนี้แล้ววีมีความรู้ดีๆ มาฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ